อยู่ข้างหลังกู เฮ้ยโดนได้ไงเนี่ยสะบัดเมาส์เหรอ
นะครับ สะพานยังไม่แจ็ค
โอเคลงใจ อีกบาลามมึงลงไหนวะเนี่ย เขาอยู่นี่
โอ้โหแม่งเก่งเกินตัวเนี้ย ถอยหลังเดินเลยฮะ
ใช่พี่มันปาแล้วมันเดินไปทางที่เราจะเดินคือแบบแนบกลายเป็นแนบตัวเลยอะ
บีบี้บาลามมึงอยู่ไหนเนี่ย
อีกบอลลำหนึ่ง
บันไดกับเก้าอี้ยาวมั้ง
ไม่ได้ดูอ่ะ น่าจะ
บันไดกับเก้าอี้ยาวแหละ
อะไรกับยาว
หาตำปูให้หน่อยนายถูกแล้ว
เฮ้ยทุบตู้เฉยทุบตู้เฉยอะไรครับเนี่ย ยังอยู่นะจ๊ะยังอยู่นะจ๊ะยาวๆ โอ้เปิดอันตีเลยเปิดอันตีเลยใจร้ายเกิน